มันจะไม่ต้องถ่ายแบบนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะสองป้าหลานนะคะ สุดแสบสุดซ่าสุดกว
ดี
น <laughs>
ดี
วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรมูฮัมหมัดบอกเพื่อน
ภูเขาไฟลาวา
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปนี้กันเลยนะคะภูเขาไฟลาวาของเราจะเป็นยังไง
ไม่รู้
อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ1นะคะเบกกิ้งโซดานะคะ2ที่รอง ก็คือภูเขาไฟนะคะ ที่เราจะเอามาทำภูเขาไฟลาวานะคะ3ก็คือ น้ำ
น้ำเปล่า
ใช่4ก็คือสีผสมอาหาร
จ้า
ส่วน5นะคะก็คือดินน้ำมันเอามาตกแต่งนะคะ เดี๋ยวดูได้เลยนะคะ
ได้ได้ เยี่ย
ส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำส้มนะคะ น้ำส้มจะไปทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดานะคะทำให้มันเกิดฟองนะคะ
จะเออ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 
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาดินน้ำมันมาตกแต่งให้มันเป็นภูเขาไฟรอบภูเขาไฟนะคะ แกะดินน้ำมันเลย
เอาวะแล้วจะปั้นเป็นรูปไดโนเสาร์ไหมอ่ะ
แล้วแต่เราจะปั้นว่าเราอยากให้อะไรอยู่ระหว่างภูเขาไฟบ้าง
ไดโนเสาร์กับนกไงคะ เราก็มีปีกเลย เอาวะเดี๋ยวลูกก็ โอ
ดินน้ำมันอันนี้นะคะ
้
ซื้อมา39 บาทนะคะ ก็มีทุกสีเลย2 4 6 8 10 12 14 16 มี16 อันด้วยกันเลยนะคะ
เออ
โอ้ยแกะดีๆ เอามาไว้ตรงนี้
ก่อน ที่เราจะทำนะครับ เราทำอะไรนะครับ
ก่อนอื่น เราก็ทำ เราก็แปะ เราก็ทำพื้นมันก่อน พื้นที่เราเอาไป
เดี๋ยวหนูขอปั้นอะไรอ่ะโอ้ให้หนูปั้นอะไรก่อนอ่ะ
ปั้นอะไรก่อนก็ได้
ให้หนูปั้นไดโนเสาร์ไหมอ่ะ
ได้
ได้เลย ไดโนเสาร์มันต้องถอดขานะถอดขาไดโนเสาร์ออกแล้ว ต่อไปหนูก็จะปั้นหัวสีแดงนะ
เพื่อนๆคะเราก็ทำ หมู่บ้านเมืองย่อยๆเสร็จแล้วนะคะ ที่อยู่รอบไดโนเสาร์นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเอาน้ำเปล่านะคะผสมกับสีผสมอาหารนะคะ สีแดงนะคะ
มันก็จะได้เป็นสีแดงแหละ
เห็นไหมคะ
พวกเขาเอาไฟพวกเขา
สวัสดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเราจะเอาเบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ลงไปในนี้ให้เยอะเลย
ใส่ลงไปใส่ลงไปได้ เข้ามาฉัน มันก็เลอะเดี๋ยวมันก็ไม่เลอะหรอก เอาเลย แล้วลูกขอได้จิ้มไปนิดได้ไหม
ไม่ได้
หนูจิ้มเร็วนะเพราะหนู
ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่สีลงไปนิดหน่อย ใส่สีลงไปนิดหน่อย
ทำไมต้องใส่ลงไปนิดหน่อยอ่ะ
ต่อไปกันนะคะ ก็คือน้ำส้มนะคะ
น้ำส้ม น้ำส้ม
ว้าว
เอาน้ำส้มสิ เอาน้ำส้มชีสอง
มาเห็นไหม
หนูไม่เห็นน้ำส้มเลย
นี่ไง มันขึ้นแล้ว มันก็จะเป็นภูเขาไฟลาวานะคะ เอาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
ทีพวกไฟเน่าเลย
สีภูเขาไฟเป็นสีแดง เอาใส่ไหม ใส่ไหม ใส่สีแดงลงไปอีกก็ได้
เดี๋ยวมันจะได้เป็นเลือดไง
แล้วก็ใส่น้ำส้มลงไปเยอะๆเลย
มันจะใส่น้ำส้มมา แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มลงไป เพราะหนูว่าเราจะมันร้อนเร็ว อ๋อทำไมมันมีฟองอากาศ
มันก็จะมีฟองขึ้นมาไง มาทำปฏิน้ำส้มทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาก็จะมีฟองขึ้นมาไงคะ มันก็จะกลายเป็นภูเขาไฟลาวาที่มี น้ำไหล น้ำลาวาไหลออกมาไหลออกมา
แล้วก็มันจะมีดินน้ำมันไหลออกมาด้วยนะ
มีดีนะมันบ๊ายบายเพื่อนก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ภูเขาไฟลาวาก็จบลงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้
บ๊ายบายเพื่อนดี บ๊ายบายก่อน
วันนี้สิภูเขาไฟพุ่งเลย
บ๊ายบายเพื่อนก่อนดิ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายโอ้ย